เอาแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในอืม Gorebox นะครับผมแต่ว่านะครับไม่ใช่ Gorebox ธรรมดานะครับวันนี้นะวันนี้เราอยู่ใน Gorebox Neo Classic นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย Gorebox ภาคนี้นะครับผมเป็นภาคเก่านะครับผม base ของมันคือภาคเก่านะครับมันไม่ใช่ภาคหลักนะครับภาคนี้นะแต่ว่าเขาใช้ base เป็น Gorebox วี สิบจุดหกจุดศูนย์ นะน่าจะโคตรเก่าเลยนะผมน่าจะมาไม่ทันด้วยแหละมั้งยุคนั้นนะโอเคในทีนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่ามันมาจากไหนนะก็นะเรามาตั้งชื่อก่อนดีกว่านะ <laughs> เข้ามาก็ต้องตั้งชื่อเลยนะโอเคผมตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอ่อโอ้ย หน้าเมนูก็ไม่ต่างจาก Gorebox เลยนะคือเออเหมือนกันเด้เลยโอเคเรามาเข้าดูที่กราฟิกกันดีกว่านี่เลยไม่ต้องอะไรนะครับผม Shadow นี่ก็ max ไปเลยนะ สี่พัน คูณไปเลยนะอันนี้ก็คือหน้าเมนูที่ตอนเราเข้ามาเลือก map นั่นเองนะครับโอ้โห Legacy โอ้โคตรคิดถึงเลยเก่ามากๆเลยเออเอ้ยแล้วก็ map ไอ้นี่นะครับ map เรียบแบบ Minecraft นะ <laughs> อันนี้ มันเก่ามากเลยนะผมจำไม่ได้แล้วนะว่า Gorebox สมัยนั้นมันเป็นยังไงอ่ะผมมาน่าจะมาช่วงที่มันใหม่กว่ายุคนั้นอีกนะเข้าเกมมาแล้วโอ้ ว้าว nice โอ้ โอ้โห เดี๋ยวนะภาพมันเก่ามากเลยแล้วผมวิ่งไวมากดูดิ <laughs> กระโดดยังได้เลยนี่แล้วก็มีราวตากผ้าให้เรานะครับผมเอาไว้ตากผ้านะนี่เออโอเคแล้วอันนี้ก็คือ อาร์ ซี วี สอง นะครับผมฟิสิกส์กันนั่นเองนะนี่เลยเฮ้ย เฮ้ยผมกลับชอบ เอฟ โอ วี แบบนี้ว่ะผมชอบ เอฟ โอ วี ในเกมภาคนี้ว่ะแม่งรู้สึกแบบไม่รู้ดิ เท่ดีว่ะชอบอะมุมมองที่มันดูแบบเอียงๆอย่างเงี้ย <laughs> ดูแม่น้ำนี่ <laughs> โคตรเก่าเลยโอ้โหถ้าถามว่ายุคนี้ผมมาทันไหมผมมาไม่ทันนะเออแต่มันเก่ามากเลยแหละมันเหมือนแบบในโทรศัพท์ผสมกับคอมอะประมาณเนี้ยนะเออแต่เหมือนว่า Gorebox ในภาคล่าสุดจะกลายเป็นคอมไปซะแล้วนะผมรู้สึกนะ <laughs> ภาพมันสวยเกินนะเรามาเสกกอดอเฮ้ยหวัดดีพวกโอเคหวัดดีพี่แว่นลองลองทีหนึ่ง เอ้ย ไม่มีเสียงด้วย <laughs> What <laughs> ต่อยจน <laughs> ต่อยจนเลือดกำเดาไหลเลย <laughs> ไหนขอลองทีหนึ่ง เอ้ยเอาพูดตรงๆนะผมกลับรู้สึกว่าชอบภาคนี้กว่าภาคหลักอีกวะไม่รู้ทำไมเนี่ยลองดูนะ เนี่ยผมรู้สึกว่าฟิสิกส์มันแลดูดีกว่านิดนึงนะไม่รู้ทำไมนะภาคหลักมันดู slow slow ไม่รู้ว่าแต่ผมชอบอันนี้ว่ะ เนี่ยมันดูไวดีอะเออเจ Tec ไนน์ เรามาลอง Tec ไนน์ เลยดิ เอ็ม สิบหก นี่เลยของดี นี่ครับ เอ็ม สิบหก เรามาลองดูกัน โอเคครับดูทรงเราต้องมานั่งเปิด noclip กันก่อนนะครับคือถ้าเราลืมเปิดก็จะบินไม่ได้นะนี่เลยเดี๋ยวเรามาดูข้างบนนี้หน่อยดีว่าเอ้ยสวัสดีพวกไม่ได้เจอกันนานนี่นะเจ้ากอดอของเราที่ต้องมายืนรอตรงนี้ทุกวันเพื่อมารอเราต่อยหน้ามันนะทุกอย่างมัน smooth มากครับภาคนี้มันแบบหันแล้วแบบผมยังติดใจระบบเกมไม่หายเลย โอ้ my god พูดตรงๆนะ ภาคนี้เหมาะกับการเป็นเกม เอฟ พี เอส ที่มาไล่ยิงกันสนุกๆมากเลยนะ แบบทุกอย่างมันไวมากเลย แล้วตอนนี้นะครับผมก็เจอบั๊กอีกหนึ่งอย่างในเกมนี้แล้วนะ ก็ ผมพยายามกดกดที่รถแล้วผมพยายามเอ่อกดเสกปุ๊บมันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับ มันไม่เลือกอะไรให้เรานะครับ เวลาจะเสกอันใหม่นะมันยังเป็น เอ็น พี ซี ที่ผมเสกไว้อยู่เลย สวัสดีพวก ฉันมาจากอนาคตนะ จริงๆแล้ว Gorebox ภาคใหม่นะมันภาพสวยมากเลย ค่อนข้างจะกินสเปคมากกว่าเดิมนะ ก็สำหรับคนที่เล่นในโทรศัพท์ก็อาจจะเล่นไม่ไหวนะ เออก็ โอ้มันจะรับรู้ด้วยนะ <laughs> เอาไปนี่เลย ไหนเขาลองดูโหมดระเบิดหน่อยดิ นี่เลยไอที่ผมเคยเอาไปปราบเจ้าพิวนะครับผมเจ้าตัวเราเองนะ เราไปปราบจนชนะเลยนะ อันนี้ผมจำได้นะ ผมเคยใช้เยอะๆ นี่ เราลองดูกัน What <laughs> ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย What เอ่อ แล้วถ้าเราโดนล่ะ ถ้าโดนเอง โดนเองก็ไม่เป็นไรนะครับ เออ งั้นลองแบบนี้ดู What ระเบิดไม่มี damage อย่างนั้นเหรอเป็นไปได้อย่างไรกัน โอ้ย <laughs> ผมเดินชนระเบิดเลย นี่ไหนเดี๋ยวผมขอมาลองไอ้ถังแดงดูดิดิ โอ้โห ถังแดงมันเป็นฉากไอชิบหาย มาลองให้หมดเลยเนี่ย <laughs> คือผมจะบอกว่าผมก็ไม่ได้เปิดอมตะไว้นะ แต่ก็ผมก็ไม่รู้ทำไมนะ มันไม่ยอมทำ damage ผมเลยละ <laughs> สงสัยเขาไม่ได้ใส่ damage ระเบิดมามั้งมาดูในโรงนี้หน่อยดิเป็นยังไงบ้าง โอ้โล่งมากเลยไม่มีอะไรเลย แต่มีกล้องวงจรปิดอยู่ตัวหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นนะ ผมมาดูไอ้ตรงที่ไอ้บอสผีสิงอยู่นะ มันอยู่ตรงไหนวะ มันกดได้ป่ะเนี่ย ไม่ได้ สรุปคือก็เกมยังทำมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมก็ยังมี bug อยู่เยอะเลยนะ ก็เสกของไม่ได้อะไรอย่างงี้นะโอเคผมเข้ามาที่ map นี้แล้วนะครับผม อ่า map พิลล่าสนะครับผม map ที่อ่าเจ้าบอสมันอยู่นะครับ เออตัวเราเองอะนะ นี่ครับเราก็จะมีโลโก้ จี บี Neo นะครับ Gorebox Neo นะ นี่ครับ แล้วก็จะเป็นที่ที่พิวยืนอยู่นะตรงนี้แล้วลองทับ Where are you นะ นี่ผมจำได้ว่ามันพิมพ์อย่างนี้นะ เอิ่มไม่น่าจะได้นะ โดยรวมแล้วเนี่ยผมว่านะ สะพานแม่ง ผมเห็นสะพานมันกระเด้งได้ด้วยเดี๋ยว เอิ่มจริงจังมะเนี่ย <laughs> What โอเคไหนลองหน่อยดิ สะพาน ไม่ไง โอ้ ลองกับตัวเองดูมันมี damage ไหมเนี่ย <laughs> สรุปคือระเบิดไม่มี damage ว่างั้นลองยิงตัวเองกี่ทีก็ไม่เป็นไรนะ นะอีกทีนึงผมเพื่อความแน่ใจนะ โอเค <laughs> ถือว่าใส่ damage มาอยู่นะ โอเค เรามาลองอีกรอบนึงนะครับเพื่อความชัวร์แล้วมันมี damage แล้วเปล่านะ เออ มันก็มี damage จริงแหละนะ เอาละตอนนี้เราก็มาอยู่กับ map Desert นะครับผมนะ วันนี้เราจะมาตากผ้ากันนะครับผม ตากผ้าดีกว่านะ ผมก็ไม่รู้ทำไมนะแม่งพามาเกิดตรงที่ราวตากผ้าเลยนะ เออไอไอช่วงที่ผมปวดหัวกับไอ้บอสนั่นผมมาตากผ้าเลย เอาจริงๆนะ ผมว่าตากผ้าในเกมนี้เลยนะแม่งเอ้ยคิดไม่ออกว่าจะกำจัดมันยังไงดีนะเออพอตากผ้าเสร็จแล้วค่อยคิดออกนะโอเคครับแล้วก็จะมีเอ่อมีฐานทหารเต็มไปหมดเลยถือว่าเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับผมถ้าเทียบกับภาคหลักนะภาคหลักก็จะเป็นฐานที่มันเอ่อดูดีกว่านี้นะก็คืออันนี้ก็เป็น desert เวอร์ชันเก่านั่นแหละนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะผมว่านะลองบินมาทางนี้ดูซิมีอะไรไหมเนี่ยคิดปกติภาคหลักก็จะมีไอ้บ่อจระเข้นะแต่นี่ไม่มีนะเออของเก่าล้วนๆเลยอันนี้ <laughs> เดี๋ยวซอมบี้ลอยได้ โอเคเฮ้ย ดูท่าสิ ผมไม่รู้นะภาคเก่าเป็นท่าอย่างนี้หรือเปล่านะผมมาไม่ทันนะก็เออ โอ้โหมันมาแล้ว เอ็ม สองสี่เก้าหน่อยนี่ ซอมบี้บุกโลกเรียบร้อยโอเคเสียงปืนมันน่ารักมากเลยว่ะตรงนั้นก็ อาร์ พี จี เป็นลูกนึง อุ้ยผมยิงไม่โดนเลยเอาใหม่ นี่โดนแล้วหนึ่งตัวตามหลังมานี่โอ้โดนตัวเองด้วยอ๋อลืมนะเรามาลอง เอส วี เก้าสิบแปดกันนะนี่ นี่ นัดเดียวตัวตัวตัวไหนดีนะสมพูนี่ดีกว่าเนี่ย โอ้ยยิงไม่โดนได้ไงวะ เรียบร้อยโอเคผมรู้สึกว่าเหมือนซอมบี้มันไม่ไม่เห็นผมชิบหายแล้วมันเห็นแล้ว อุ้ยซอมบี้บุกมาแล้วซอมบี้บุกมาแล้ววิ่งหนีก่อนเร็ว วิ่งหนีก่อนนี่ไงมาเรามาลองลูกโม่กันหน่อยดีกว่ามันดีไหมนะ <laughs> เดี๋ยวผมอยากรู้จริงๆเลยว่าถ้าเกิดเราหยิบเราหยิบมาแล้วปาลงพื้นแรงๆเป็นไงไหม เอา <laughs> เราเอางี้แล้วก็เราฟาดลงแรงๆงี้อุ้ย โอเคก็คือสรุปก็คือถ้าเกิดเราทำอย่างนี้มันก็ถือว่ารุนแรงอยู่เหมือนกันนะนี่ลองงี้ โอ้ซอมบี้หายไปเลยนี่ แบะ อีกตัวเดียว อีกตัวเดียวเท่านั้น เรียบร้อย <laughs> ไม่มีเสียงด้วยนะโอเคผมลองมาที่แมปโล่งดูนะเออแม่งโล่งของจริงเลยแล้วดูหญ้าเดี๋ยวหญ้ายังไม่มีเส้นเลยหญ้ายังเป็นแปดบิตอยู่เลยเนี่ยผมอยากรู้จริงๆเลยว่าเราสามารถบินออกไปได้หรือเปล่าลองดูนะโอเคไปไม่ได้นะครับรู้สึกภาคหลักจะไปได้นะสามารถบินไปไหนก็ได้นะถ้าจำไม่ผิดหรือว่าจำผิดวะช่างแม่งนะแต่ภาคนี้ไปไม่ได้เขากั้นไว้ไม่ให้เราไป อยากออกไปโลกข้างนอกจังเลยมาเรามายกน้ำหนักกันดีกว่าเนี่ย ไม่มีมือให้จับด้วยภาคนี้ <laughs> มือจับไปได้ยกได้ อาร์ ซี วี สอง แทนเนี่ย โอเคโอเคถ้าหล่นใส่หัวเป็นไงวะเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับโคตรแข็งแกร่งอะโดนบาร์เบลหล่นใส่หัวไม่เป็นไรด้วยดู Shadow Mutant นะครับเฮ้ย มานี่ ไหนขอลองหน่อยดิ เออ เออถึงแบบนี้ต้องเจอดิโอเคผมวิ่งหนีกันแล้วผมต้องเอาเอ่อ นี่ผมเอา เอ เค ด้วยว่ะ ยิงไป ยิงไปเลยโอ้โหเดี้ยงง่ายมากเดี๋ยวโอ้ยคือยังไม่เดี้ยงยังไม่เดี้ยงไม่เดี้ยงลุกขึ้นมาทำไม ลุกขึ้นมาทำไม ลุกขึ้นมา โอ้โหถึกมากผมยิงประมาณ สี่ห้า แม็กแล้วยังไม่เป็นไรเลยงั้นเขาต้องลอง อาร์ พี จี แล้วนี่ไงลูกหนึ่ง นี่ไงอีกลูกหนึ่งผมไม่ผมไม่รู้ว่ามันจะถึกไปถึงไหนวะ จริงๆภาคหลักมันก็ถึกอยู่แล้วนะอันนี้แม่งก็ถึกไม่ต่างกันมันอมตะไหมเนี่ยฮัลโหลอมตะแน่เลยผมว่านะดูทรงแล้ว มันว้ามาหาผมด้วยอ่ะต้องลองลูกซอง นี่ซ้ำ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 ไม่เป็นอะไรเลยฮัลโหล เฮ้ยมันเริ่มลุกช้าแล้วไอ้ผีตัวนี้มันตายยากจังวะ ฮัลโหลล่วงไปได้แล้ว ล่วงไปได้แล้วจะล่วงไหม โอเคสรุป Shadow Mutant มึงเป็นอมตะ มันคานมาหาผม <laughs> นี่ยิงไปทีหนึ่ง นี่ต้องเจอ พี เก้าสิบ ผม ฮะเป็นไงฮัลโหล โอเคนิ่งไปแล้วครับ มันนิ่งไปเหมือนมันกัดผมวะผมว่ามันน่าจะเดี้ยงเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้หัวมันหมุนล้วนๆ <laughs> โอเคเหลือตัวนั้นตัวนั้นยังไม่เดี้ยงผมก็ต้องมากำจัดมันอีกเหมือนเดิม เดี้ยงได้หรือยังโอ้โหชิบหายแล้ว เฮ้ยโอเคผมเสกกอดอมาเป็นเพื่อนแล้วนะตอนนี้ คือเอ้ยฮัลโหลกอดอช่วยด้วยไอชิบหายแล้วโอ้โหกอดอแม่งนิ่งเป็นลูกปั้นเลยไอชิบหายเสกมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันไม่ได้โหดอะไรนะครับผมถ้าเราสแปมมันรัวๆอย่างเงี้ยนะแต่คือมันถึกเกินไปแล้วมาเรามาเจอทอมสันดีกว่าเนี่ย เราจะทำการ ถล่มมันไปหนึ่งร้อยนัด ดูซิว่ามันจะอยู่รอดหรือเปล่าเจ้า Shadow Mutant เรียบร้อยครับตอนนี้ นิ่งไปแล้วในที่สุดเราก็ชนะแล้วนะครับผมกับสงครามเอ่อ Shadow Mutant สองตัวนะ <laughs> แม่งเลยถึกชิบหายเลยไอตัวนั้นก็หัวหมุนอยู่บนพื้นน่ะส่วนส่วนไอ้กอดอพวกนี้แม่งก็โอ้โหยืนเป็นรูปปั้นเลยไม่ช่วยเลยเลยโอเคครับผมว่าก็เราพอแค่นี้กันดีกว่านะครับก็อันนี้ก็เป็น Gorebox สำหรับภาคเก่านะครับนะเออก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคิดว่านะแต่ผมได้ข่าวมาว่าภาคนี้สามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะครับเออแต่ว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปผมนะครับก็เออไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับ